นิทานเรื่องเทวดาหมดปัญญา นานมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่าลุงสมปอง ลุงสมปองอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆ ปลายหมู่บ้าน เขาไม่มีงานทำ ไม่ปลูกผัก ไม่เลี้ยงไก่ และไม่ช่วยใครทำอะไรเลย ทุกเช้า ลุงสมปองจะนอนตื่นสาย พอแดดเริ่มร้อน เขาก็ค่อยๆลุกขึ้นจากที่นอน เดินไปล้างหน้าล้างตา แล้วนั่งอยู่หน้าศาลพระภูมิข้างบ้าน เขาจะหยิบธูปขึ้นมาสามดอก แล้วจุดไฟ จุดเสร็จ เขาก็พนมมือ แล้วพูดว่า เทวดาเจ้าขา ขอให้ลูกถูกหวยทีเถอะ ขอให้รวยเถอะนะ ถ้าถูกแล้วจะเลิกกินเหล้า จะเป็นคนดี จะไม่ขออีกเลย สาธุ พูดจบ เขาก็เดินไปตลาด ซื้อลอตเตอรี่แบบมั่วๆ ไม่ได้ดูเลข ไม่ได้คิดอะไร เขาซื้อมาสามใบ เพราะคิดว่า เลขอะไรก็ได้ ถ้าดวงจะรวย เดี๋ยวมันก็ออกเอง วันนั้นลุงสมปองนั่งยิ้ม หัวเราะกับตัวเอง บางทีก็ฝันกลางวันว่า ถ้าถูกหวยนะ จะซื้อรถเบนซ์ จะใส่ทองเส้นโต จะไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยอีกเลย ที่ศาลพระภูมิ เทวดาน้อยที่เฝ้าอยู่ ก็นั่งฟังอยู่เงียบๆ เขาหันไปถามเทวดาใหญ่ที่นั่งอยู่บนเมฆว่า ท่านครับ คนคนนี้เขาขอหวยอีกแล้วครับ ทุกวันเลยนะครับ แต่เขาไม่เคยทำงาน ไม่เคยช่วยคนอื่นเลย เขาขี้เกียจมาก เทวดาใหญ่ลูบเคราแล้วตอบว่า ลองให้เขาถูกสักงวดสิ ให้เขาได้ลิ้มรสโชคดีสักครั้ง แล้วเราจะได้รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนจริงหรือไม่ เทวดาน้อยจึงโบกไม้เท้าวิเศษในอากาศ ทำให้ตัวเลขในลอตเตอรี่ของลุงสมปองตรงกับเลขที่ออกในเย็นวันนั้นพอดี เย็นวันนั้น ลุงสมปองดูผลหวยผ่านวิทยุ เขาตะโกนสุดเสียงว่า โอ้โห ถูกหวยแล้ว รวยแล้ว เขาวิ่งไปรอบบ้าน ดีใจจนหัวเราะออกมาเสียงดัง แล้วรีบไปขึ้นเงินโดยเร็วที่สุด เงิน 30,000 บาทอยู่ในมือของเขาแล้ว ลุงสมปองพูดกับตัวเองว่า ขอบใจเทวดานะ คราวนี้จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังจากลุงสมปองถูกหวยได้เงิน 30,000 บาท เขาดีใจมาก เดินตัวปลิวไปขึ้นเงินที่ร้านขายลอตเตอรี่ แล้วรีบไปซื้อข้าวของทันที เขาไม่ได้คิดจะเก็บเงินไว้เลย เขาไม่เอาไปซื้อของใช้จำเป็น ไม่เอาไปซ่อมบ้านไม้เก่าๆของตัวเอง และแน่นอน เขาก็ไม่ได้เอาไปหางานทำ แต่ลุงสมปองกลับพูดว่า รวยทั้งทีต้องใช้ให้คุ้ม ชีวิตคนเราจะอยู่ได้นานแค่ไหน ใช้ซะให้สะใจ วันแรกเขาเลี้ยงข้าวเพื่อนทั้งวง ซื้อเหล้าขาวมาแจกกันกินหัวเราะเสียงดัง ซื้อเสื้อผ้าใหม่สีแสบตา แล้วใส่เดินไปอวดคนในตลาด ดูสิ ลุงสมปองรวยแล้ว ดวงดีจัง วันต่อมา เขาซื้อทองเส้นหนึ่ง ถึงจะเป็นทองปลอม แต่เขาบอกทุกคนว่า นี่ของแท้ ทองแท้ๆจากห้าง เขาใช้เงินทุกวัน ใช้แบบไม่คิด ใช้เหมือนมีล้านหนึ่ง ทั้งที่มีแค่ 30,000 เทวดาน้อยบนฟ้าคอยมองอยู่เงียบๆ เขาส่ายหน้าเบาๆ แล้วพูดกับเทวดาใหญ่ว่า ท่านครับ เขาไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ เขากลับยิ่งขี้เกียจกว่าเดิมอีก เทวดาใหญ่พูดเสียงนิ่งๆ ถ้าให้เขาแล้วไม่รู้จักใช้ ก็เท่ากับโยนโอกาสทิ้ง ผ่านไปเพียงแค่ 10 วัน เงินของลุงสมปองก็หายวับไปเหมือนสายลม ในกระเป๋าเหลือแค่เศษเหรียญ เขาเริ่มหน้าซีด ไม่มีใครมาเลี้ยงข้าว ไม่มีใครให้ยืมเงิน เขาเดินไปที่ศาลพระภูมิอีกครั้ง คราวนี้หน้าเศร้า น้ำเสียงอ้อนวอนกว่าเดิม เทวดาเจ้าขา ขออีกรอบเถอะนะ ขอให้ถูกอีกงวด ลูกจะเริ่มทำงานแน่นอน จะเปลี่ยนจริงๆคราวนี้ไม่พูดเล่น เทวดาน้อยลังเล เขาหันไปมองเทวดาใหญ่ด้วยความสงสัย แล้วถามเบาๆ เราจะช่วยเขาอีกทีดีไหมครับ เทวดาใหญ่ยังคงนิ่ง แล้วพูดเพียงสั้นๆว่า ดูต่อไปก่อน ยังไม่ถึงเวลา คืนนั้น ลุงสมปองนอนหลับไปด้วยความหวัง เขาฝันว่าได้ยินเสียงเทวดาพูดเบาๆในความฝันว่า เจ้าจงขยัน แล้วเจ้าจะไม่ต้องขอ แต่พอตื่นเช้ามา ลุงสมปองกลับพูดว่า ฝันแปลกๆแบบนี้ สงสัยต้องไปจุดธูปขอหวยเพิ่มอีกแล้ว ลุงสมปองตื่นเช้ามาอีกวัน พร้อมกับความหวังครั้งใหม่ เขายังไม่เลิกนิสัยเดิม เขายังจุดธูป3ดอก แล้วยกมือพนมต่อหน้าศาลพระภูมิ พูดเสียงอ้อนว่า เทวดาเจ้าขา ขออีกทีนะครับ ขอให้ลูกถูกหวยเถิด รอบนี้สัญญาจริงๆ จะเริ่มชีวิตใหม่แน่ๆ จะไม่ขี้เกียจแล้ว เทวดาน้อยได้ยินก็นั่งถอนหายใจ เขาเหลือบมองไปทางเทวดาใหญ่ที่นั่งสงบอยู่บนเมฆขาว แล้วถามด้วยเสียงไม่แน่ใจว่า ท่านครับ เขาขออีกแล้ว เราจะช่วยเขาอีกไหมครับ เทวดาใหญ่ส่ายหน้าเบาๆ ก่อนจะตอบว่า หากคนไม่เปลี่ยนใจ ต่อให้เทวดาเปลี่ยนฟ้า ก็ไม่มีประโยชน์ เทวดาน้อยจึงไม่ยื่นมือไปช่วยอีก คราวนี้ไม่มีแสงวิเศษ ไม่มีเลขเด็ด ไม่มีโชคใหญ่ตกใส่ลุงสมปองอีก วันหวยออกมาถึง ลุงสมปองนั่งลุ้นหน้าวิทยุเหมือนเคย แต่เลขที่ออกไม่มีสักตัวที่ตรงกับที่เขาซื้อไว้เลย เขาทำหน้าตกใจ ปากพึมพำว่า อ้าว ทำไมไม่ถูกอีกแล้วล่ะ เทวดาไปไหนหมด เขาโกรธ เดินไปยืนหน้าศาลพระภูมิ แล้วบ่นเสียงดัง ทำไมไม่ช่วยลูกอีกแล้วล่ะ เคยช่วยแล้วก็ช่วยอีกสิ แค่นี้เอง เทวดาน้อยฟังแล้วเศร้าใจ เขาเอ่ยเบาๆกับตัวเองว่า เราช่วยเขาแล้ว แต่เขากลับไม่ช่วยตัวเองเลย จากวันนั้น ลุงสมปองไม่มีเงินซื้อหวยอีก ไม่มีเพื่อนเลี้ยงข้าว ไม่มีคนสนใจ เขานั่งเหงาๆอยู่หน้าบ้านทั้งวัน จนท้องร้องจ๊อกจ๊อก จนกระทั่งวันหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งเดินผ่านบ้านลุงสมปอง เด็กคนนั้นชื่อ หนูจิน เขาถือจอบกับตะกร้า เดินผ่านหน้าบ้านลุง แล้วหยุดถามว่า ลุงครับ ลุงหิวไหม ผมมีข้าวเหนียวกับไข่ต้มเหลือ อยากแบ่งให้ลุงกินครับ ลุงสมปองตกใจเล็กน้อย แต่ก็พยักหน้าและยิ้ม เขานั่งกินข้าวอย่างเงียบๆ แล้วพูดว่า ขอบใจมากนะไอ้หนู เอ็งใจดีกว่าเทวดาอีก หนูจินหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า เทวดาก็ช่วยลุงไม่ได้นะครับ ถ้าลุงไม่ช่วยตัวเองก่อน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของลุงสมปอง เขานั่งนิ่งไปนาน ก่อนจะถอนหายใจ แล้วพูดว่า จริงของเอ็ง ขอลาภทุกวัน ไม่เคยขอขยันเลยสักที วันรุ่งขึ้น ลุงสมปองลุกขึ้นแต่เช้า เขาหยิบจอบเก่าที่เคยโยนไว้ใต้ถุนบ้าน แล้วเดินไปที่สวน เขาเริ่มต้นใหม่ด้วยเหงื่อ ด้วยแรง และด้วยความตั้งใจ แม้จะเหนื่อย แต่ก็รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก เขาทำทุกอย่าง ปรับเปลี่ยนตัวเป็นคนใหม่ วันนั้น เทวดาน้อยยิ้มกว้างเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน เขาหันไปบอกเทวดาใหญ่ว่า ท่านครับ เขาช่วยตัวเองแล้วครับ เทวดาใหญ่ก็ยิ้ม และกล่าวเบาๆ ว่า คราวนี้เทวดาช่วยได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โชคดีอาจช่วยให้เรามีทุกอย่างได้ในพริบตา แต่ถ้าไม่รู้จักขยัน ไม่รู้จักเก็บ ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเอง สุดท้ายทุกอย่างก็จะหายไปเหมือนสายลม แม้แต่เทวดาก็ช่วยเราไม่ได้ ถ้าเราไม่ลุกขึ้นช่วยตัวเองก่อน